สวัสดีครับ พบสัมมาพาคุยกับน้าต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ ยี่สิบสาม เราจะคุยกันเรื่อง การพักงานระหว่างสอบสวน ถ้ามีคำว่าสอบสวนหมายความว่า คุณถูก นายจ้าง หรือคณะกรรมการสอบสวน เรียกเข้าไป หาข้อเท็จจริง ในสิ่งที่ระบุว่ามีการกระทำฝ่าฝืน หรือเป็นความผิด ของข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานนะครับ เพราะฉะนั้น พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน จึงกำหนดว่าบางครั้งเนี่ยในระหว่างที่มันมีการสอบสวน บางครั้งคนที่ถูกสอบสวนไม่ใช่คนผิดนะครับ อาจจะเป็นคนที่มองเห็นเป็นพยาน หรือยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนผิด เช่นมีของหายก็เลยเรียกคนทั้งแผนกนั้นของในแผนกขนส่งอะฮะหาย มีคนทำงานอยู่ในแผนกขนส่งห้าคน ต้องเรียกไปสอบสวนทั้งห้าคนโดยไม่รู้ว่าห้าคนนั้นใครเป็นคนผิดหรือเปล่า การสอบสวนนั้นสอบสวนได้หลายคนครับ ตอนนี้บางครั้งในช่วงที่สอบสวนเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ คนถ้ากระทำความผิด สามารถจะไปยุ่งวุ่นวายกับหลักฐานได้ ก็เลยกำหนดให้มีการพักงานระหว่างสอบสวนครับ ฝากไว้นะครับ สัมมาพาคุยนะต่อนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ครับ ถ้าเห็นเป็นประโยชน์ ก็แชร์ต่อให้คนที่ท่านรัก และถ้าเกิดอยากจะต้องการติดตามฟังตอนต่อๆไปก็กดติดตามไว้ครับ ช่องของผมไม่ได้สร้างมาเพื่อรายได้นะครับ ในช่วงที่ รอการตัดต่อคลิปความรู้ด้านแรงงานลงไปเนี่ยนะครับ ผมก็เลยเอาเพลงที่ร้องไว้ในแอปของ VSing มาลงคั่นเวลาไว้ ก็ไปฟังกันได้นะครับ กดไลค์กันได้นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเนื้อหาการพักงานระหว่างสอบสวนนะครับ การพักงานในระหว่างสอบสวน ไม่ใช่การลงโทษพักงานนะครับ ย้ำนะครับ ถ้าการพักงานโดยการลงโทษนั้นน่ะเขาไม่จ่ายค่าจ้าง การพักงานในระหว่างสอบสวนนะครับ มีการจ่ายค่าจ้างครับ การพักงานระหว่างสอบสวนนั้นมีบัญญัติไว้ในมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก ของพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานครับ ผมแยกมาเป็นข้อๆครับ ข้อหนึ่งก็คือมีการถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิด หรืออาจจะกระทำความผิด และการกล่าวหานั้น ต้องมีการสอบสวนครับ คุณอาจถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิด หรือยังไม่ถูกกล่าวหาอย่างที่ผมบอกตอนต้นว่า ของหายในแผนกขนส่งเขาสอบสวนทุกคนครับเขายังไม่รู้ว่าใคร เป็นคนผิดแล้วทั้งสอบสวนทั้งห้าคนแผนก แผนก ขนส่งมีห้าคนเนี่ยเขาอาจจะให้หยุดทั้งห้าคนพร้อมกันหรือสลับสับเปลี่ยนกันหยุดก็ได้ซึ่งเป็นการหยุดคือการพักงานระหว่างสอบสวนครับ ข้อสองคือห้ามนายจ้างสั่งพักงานลูกจ้างเว้นแต่ มีข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานหรือข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างให้อำนาจนายจ้างสั่งพักงานลูกจ้างได้พักงานในที่นี้คือพักงานระหว่างสอบสวนนะครับ หรือข้อ สองจุดสอง นายจ้างจะสั่งมีคำสั่งพักงาน ระหว่างสอบสวนเนี่ยต้องทำเป็นหนังสือครับแล้วก็ระบุว่ามีการสอบสวนความผิดอะไร และ สองจุดสาม ต้องกำหนดระยะเวลาครับว่าพักงานระหว่างสอบสวนนะ ไม่เกินกี่วันโดยทั่วไปไม่เกินเจ็ดวันนะครับ แล้วก็ สองจุดสี่ ต้องแจ้งให้ทราบ ก่อนนะครับต้องแจ้งให้ลูกจ้างทราบก่อนการพักงานสั้นๆก็คือถ้าคุณถูกกล่าวหา ว่ากระทำผิดข้อบังคับหรือคำสั่งหรือประกาศ ของนายจ้าง หรือ คุณอาจจะไม่ถูกกล่าวหาแต่อยู่ระหว่างที่เขามีการสอบสวนเพื่อหา คนกระทำความผิด ซึ่งคุณอาจจะเป็นคนทำผิดหรือใครก็ไม่รู้ เขาจะสั่งให้คุณไปพักงาน โดยมีคำสั่งเป็นหนังสือ แล้วก็ระบุว่าเขาสอบสวนความผิดอะไรอยู่ และการสั่งพักงานนั้นก็คือไม่เกินเจ็ดวันทำงานนะครับ ย้ำก่อนนะครับว่าการที่คุณจะ พักงาน ลูกจ้างได้นะครับนายจ้างจะต้องมีระบุไว้ ในข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานหรือมีข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้าง กับลูกจ้างระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างตกลงกันว่า นายจ้างอาจ พักงานลูกจ้าง ในระหว่างสอบสวน ต้องมีระบุไว้ในข้อตกลงนะครับซึ่งในข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานที่ผมพูดไป แล้วเพิ่งจะจบลงไปนะฮะผมก็นำหลักเกณฑ์อย่างน้อย ที่กฎหมายคือพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานเขาระบุว่า นายจ้าง ต้องมีเขียนไว้ในข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน แต่มันไม่ได้มีคำว่าพักงานระหว่างสอบสวนเข้ามา ท่านก็ควรจะต้องไปใส่เพิ่มครับ นั้นอย่าลืมนะครับว่าบางทีตัวที่ท่านไปมีแบบฟอร์มหรือ format เอกสารมาแล้วไม่มีตรงนี้ ถ้าไม่ใส่ตรงนี้ท่านจะพักงานลูกจ้างในระหว่างสอบสวนไม่ได้ถ้าท่านไม่ระบุไว้ในข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน หรือไม่มีในข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้าง หรือพูดง่ายๆถ้าท่านไม่มีทั้งสองอย่างท่านไปเพิ่มไว้ในสัญญาจ้างแรงงานก็ได้ครับ เพราะสัญญาจ้างแรงงานก็เสมือนเป็นข้อตกลงเกี่ยวกับ การจ้าง ข้อตกลงเกี่ยวสภาพการจ้างนะครับระบุไปเลยครับว่า ถ้ามีการสอบสวน กระทำความผิด ในระหว่างการสอบสวน อาจจะสั่งพักงานได้แต่ไม่เกินเจ็ดวันนะครับ คราวนี้มาดูในมาตราหนึ่งร้อยสิบหกของพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานครับ ซึ่งเขาระบุไว้ในวรรคสองเกี่ยวเรื่องการจ่ายค่าจ้าง วรรคหนึ่งของมาตราหนึ่งร้อยสิบหกเนี่ยเป็นเรื่องของหลักเกณฑ์ที่พักงานระหว่างสอบสวนนะครับวรรคสองระบุไว้ว่าในระหว่างการพักงานนะครับ หนึ่งผมมาแยกให้เป็นข้อสองข้อนะครับหนึ่ง ให้นายจ้างจ่ายเงินให้แก่ลูกจ้างตามอัตราที่กำหนดไว้ในข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานหรือ ตามที่นายจ้างลูกจ้างได้ตกลงกันไว้ในข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้าง นั่นหมายความว่า ในข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน คุณกำหนดเลยครับว่าพักงานในระหว่าง สอบสวนจะจ่ายค่าจ้างให้กับลูกจ้าง ในระหว่างพักงานเท่าไหร่ กี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือ ในข้อตกลงเกี่ยวกับการสภาพการจ้าง ก็ระบุไปเลยนะครับส่วนข้อสองเขากำหนดว่า ถ้าข้อตกลงเนี่ย กำหนดไว้ ต้องไม่น้อยกว่า ร้อยละห้าสิบหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างในวันทำงาน ที่ได้รับก่อนที่จะถูกสั่งพักงาน หมายความว่าถ้าพนักงานหรือลูกจ้างนะครับ ได้รับเป็นรายเดือนก็หารสามสิบ ก็เป็นรายวันเฉลี่ยวันนะฮะเฉลี่ยรายวัน ถ้าคุณสอบสวนเขาวันที่ห้าคุณให้เขาพักงานวันที่หกวันที่ห้าคือวันสุดท้ายก่อนที่เขาจะถูกสั่งพักงานระหว่างสอบสวน ถ้าข้อกำหนดนั้นกำหนดไว้ว่าระหว่าง นะข้อถ้าข้อตกลงหรือ ในข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานกำหนดเอาไว้ ว่าระหว่างการพักงานระหว่างสอบสวนเนี่ยจะจ่ายค่าจ้าง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง รายวันที่หยุด คุณได้แต่ถ้าคุณระบุต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละห้าสิบ ไม่ได้ครับ แล้วถ้าไม่ระบุล่ะครับถ้าไม่ระบุก็คือ ร้อยละห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า มาตราหนึ่งร้อยสิบหกวรรคสอง ถ้าตกลงกันเท่าไหร่ ก็ตามนั้นแต่ต้องไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาได้เฉลี่ยแล้ววันละ ห้าร้อยบาท ในการทำงานปกตินะครับได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หารสามสิบก็เป็น วันละห้าร้อยบาทวันที่คุณสั่งพักงานเขา คุณกำหนดไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จ่ายให้เขา สองร้อยห้าสิบบาท แต่ถ้าคุณกำหนดไว้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ เอาห้าร้อยบาท ไปคูณด้วย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเมื่อสอบสวนเสร็จแล้ว มีการพิจารณาโทษพิจารณาความผิดแล้วปรากฏว่า ผู้ที่ถูกสอบสวนนั้นไม่ผิด ไม่ผิดจะเป็นยังไงไม่ผิดก็คือมาตราหนึ่งร้อยสิบเจ็ดพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนะครับกำหนดไว้ผมแยกมาเป็นสองข้อคือ ถ้าลูกจ้างไม่มีความผิดนะครับให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างส่วนที่เหลือจนครบ นั่นก็หมายความว่า ถ้าเขาได้วันละ ห้าร้อยบาท ในการทำงานปกติเงินเดือนหนึ่งเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หารเฉลี่ยสามสิบวันก็วันละห้าร้อยบาท เมื่อหยุดพักคุณจ่ายเขา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสองร้อยห้าสิบบาท ถ้าสอบสวนแล้วเขาไม่ผิด เขาต้องได้ส่วนที่เหลือจนเต็มก็คืออีกสองร้อยห้าสิบบาทครับ แล้วที่สำคัญคือผมลงไว้ข้อสองนะครับ ไอ้ส่วนที่คุณหักเขาไปเนี่ยฮะ คุณต้องจ่ายดอกเบี้ยเขานะครับ ร้อยละสิบห้าต่อปีก็ไปคำนวณเองครับว่าเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าคนทำค่าจ้างเขาคำนวณเป็นอยู่แล้วครับ บริษัทคุณที่ทำค่าจ้างจะเป็นบัญชีทำหรือว่าฝ่ายบุคคลหรือฝ่ายทรัพยากรบุคคลทำ ต้องจ่ายเข้าไป ถ้าคุณเนี่ยเขาพักเจ็ดวัน ก็นั่นแหละครับร้อยละสิบห้าต่อปีจำนวนเจ็ดวันหาเฉลี่ยลงมา เพิ่มเข้าไปนะครับ ตอนนี้ถ้าหากว่าผิดอ่ะ กฎหมายไม่ได้กล่าวไว้ ว่าผิดแล้วต้องจ่ายเพิ่มกฎหมายกล่าวเพียงแค่ว่าถ้าไม่ผิดจ่ายส่วนที่ขาดให้เต็ม ก็คือหักไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จ่ายส่วนที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หักไปมาคืน นะครับ นั้นคนที่ผิดเนี่ยยังนะครับยังไม่รู้นะครับว่าจะโดนพิจารณาโทษอะไรอีกนะครับ ผมมีข้อสังเกตในเรื่องของการพักงานระหว่างสอบสวนนะครับ ผมลงไว้เป็นข้อข้อสี่ข้อครับ ย้ำนะครับได้พูดไว้แล้ว การพักงานระหว่างสอบสวนไม่ใช่กรณีการลงโทษพักงาน การพักงานระหว่างสอบสวน ยังไม่พบว่ากระทำความผิดครับ ถ้าเทียบกับกฎหมายอาญา ก็คืออยู่ขั้นตอนของพนักงานสอบสวนหรือตำรวจ เรียกเข้าไปสอบสวนครับ ยังเป็นเพียงแค่ผู้ต้องสงสัยนั่นแหละครับ แล้วก็ย้ำนะครับว่าข้อสองนะครับที่ผมลงไว้คือเป็นผู้ถูกกล่าวหา ว่ากระทำผิดหรืออาจจะยังไม่รู้ว่า ใครกระทำความผิดให้จำที่ผมบอกนะครับของหายในแผนกขนส่ง ไม่รู้ว่าใครเป็นคนขโมยไป ไม่มีกล้องวงจรปิด หรือ เรามักจะเจอนะฮะ มีกล้องวงจรปิดก็เผอิญมาเสียวันที่เกิดเหตุ ความจริงมันเสียก่อนแล้วนั่นแหละครับ แล้วพอเกิดเหตุจะมาดูถึงรู้ว่ามันเสีย นั่นก็หมายความว่าขาดการติดตามดูแลปรับปรุงสถานที่ทำงานที่ดี ฉะนั้น ไม่ใช่การลงโทษแล้วก็ เป็นแค่ผู้ถูกกล่าวหาหรือว่ายังไม่รู้ว่าใครกระทำความผิดข้อสาม ต้องมีการระบุการพักงานระหว่างสอบสวนไว้ในข้อบังคับหรือข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างว่า จะต้อง มีการพักงานระหว่างสอบสวนและจะ จ่ายค่าจ้าง ในอัตราเท่าไหร่ หรือหักค่าจ้างเท่าไหร่ หรือจ่ายกี่เปอร์เซ็นต์ก็เป็นความหมายเดียวกันนี่แหละครับแล้วแต่จะเขียน อันที่สี่ อันสุดท้ายในข้อสังเกตของผมก็คือ เมื่อสอบสวนแล้วชี้ว่าผิด ผู้ที่ถูกระบุว่าผิด ก็จะเข้าสู่กระบวนการพิจารณา ลงโทษ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องจ่ายค่าจ้างส่วนที่เหลือ ถ้าสมมุติ หักไปสมมุตินะครับสมมุติว่ามีข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างหรือมีข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานระบุว่า ในระหว่างสอบสวน มีการพักงาน จะหักค่าจ้าง ของพนักงานหรือลูกจ้าง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับจ่าย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าสอบสวนแล้วเขาไม่ผิด ก็เติมอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ สิบห้า เปอร์เซ็นต์ ต่อปี กรณีนี้ถ้าชี้ว่าผิด อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ต้องเติม แต่ถ้าระบุต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องหักที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในระหว่างสอบสวนครับ ผิดแล้วไม่ต้องจ่ายส่วนที่เหลือแต่ถูกต้องจ่ายเขาครบเพราะเขาไม่ผิด เพราะฉะนั้นในการพักงานระหว่างสอบสวนถ้าคนไม่ผิดนะครับช่วงถูกพักงานก็ถือว่าได้พักผ่อนนะครับ ฟรีๆเลย แต่ใครที่เป็นคนกระทำความผิด คนกระทำความผิดก็ต้องได้รับโทษทางวินัยครับ และอย่างที่บอกไว้นะครับ โทษต้องระบุไว้ในข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานครับว่า ลงโทษ ประเภทอะไรบ้างชนิดอะไรบ้าง ในการจัดทำ คลิปความรู้ด้านแรงงานของผมนะครับ ผมก็เริ่มตอนต้นตั้งแต่ อี พี ที่ แปด เรื่องสัญญาจ้าง แรงงานต้องทำเป็นสัญญาหรือไม่ ท่านที่เพิ่งเข้ามาฟังผมนะครับ ก็ลองเข้าไปเปิดดูผมมีลงไว้ใน playlist ไว้แล้วนะครับ ก็ลองอ่านไล่ๆฟังไล่ๆ ฟังในช่วงที่ขับรถช่วงที่ ทำอะไรเพลินๆ ไม่เข้าใจมาฟังใหม่ได้เพราะส่วนใหญ่คนที่ฟังไม่ได้มากหรอกครับ แต่เมื่อมีปัญหาก็จะมาเปิดฟัง แต่ถ้าท่านต้องการที่จะสอบถามในเชิงลึกในเรื่องราวที่เกิดกับท่าน หรือญาติท่านพี่น้องท่าน โทรมาปรึกษาได้นะครับ หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หกหนึ่งสองสี่ ครับ เรื่องกรณีแรงงาน หรือน้องๆหลานๆที่ทำงานด้านบริหารงานบุคคล จะเรียกว่าฝ่ายบุคคล เรียกว่าฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ ฝ่ายทรัพยากรบุคคลอะไรก็แล้วแต่ มันก็คือการบริหารการจัดการงานบุคคลนะครับ ก็โทรมาสอบถามที่เบอร์นี้ได้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งสำหรับ นายจ้างที่ต้องการทำระบบ คุณภาพมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ปัจจุบันเป็นเวอร์ชั่น สองพันสิบห้า นะครับ ก็สามารถติดต่อให้ผมเข้าไปวางระบบได้ ตรงนี้ผมมีคิดค่าใช้จ่ายตามความยากง่าย ซึ่ง ก็จ้างผมผมดำเนินการด้วยตัวเอง ค่าใช้จ่ายมันก็จะไม่มาก นะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง สอง สี่ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็แชร์ให้กับคนที่ท่านรักด้วยก็แล้วกันนะครับ ในเรื่องของ การพักงานระหว่างสอบสวนเนี่ยเนื้อหามันไม่มาก หลักเกณฑ์มันไม่มาก ไม่เหมือนในช่วงที่ผมได้มีพูดถึงว่า ในเรื่องอะไรที่กฎหมาย มาตรา หนึ่งร้อยแปด ของพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานระบุว่าจะต้องระบุไว้ในข้อบังคับ นั้นผมว่าไล่มาเป็นตอนๆว่ามีเนื้อหาอะไรบ้าง จนจบในเรื่องของการเลิกจ้างค่าชดเชยค่าชดเชยพิเศษ ผมก็มาขึ้นตอนนี้ครับตอนที่ ยี่สิบสาม การพักงานระหว่างสอบสวน ก็ในตอนถัดไปตอนที่ ยี่สิบสี่ ผมจะพูดถึงในเรื่องของหนังสือเตือน หนังสือเตือนนี่เป็นการลงโทษนะครับ ก็ถ้าท่านที่ ต้องการฟังก็กดติดตามไว้ครับ เมื่อผมลงคลิปความรู้ด้านแรงงานมา ก็จะสามารถไปฟังตอนที่ ยี่สิบสี่ เรื่อง หนังสือเตือน หนังสือเตือนเป็นการลงโทษนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมก็ ฝากกดติดตาม ถ้าชอบก็กดไลค์ครับ แล้วก็ถ้าเห็นว่าเป็นความรู้เป็นประโยชน์ แก่คนที่ท่านรักหรือไม่รักก็แล้วแต่อยากให้เขารู้ก็กดแชร์ส่งไปให้เขาด้วยนะครับ สำหรับตอนท้ายของ ร่ายกลอนนิดไว้ปิดท้ายในเรื่องการพักงานระหว่างสอบสวนนะครับ ถูกกล่าวหาว่าผิดเพียงนิดหน่อย หากต้องปล่อยให้ทำงานอาจพานเสีย พักงานก่อนตอนสอบสวนควรให้เคลียร์ แจ้งวันเนี้ย เป็นหนังสือถือกลับไป ช่วงพักงาน ท่านให้จ่ายเพียงครึ่ง ครั้นพอถึงซึ่งผลสอบตอบว่าใส ใสคือไม่ผิดนะครับ คืนเงินครบ พบดอกเบี้ย สิบห้าใส่ สอบสวนใคร ให้เป็นธรรม จำให้ดี จำให้ดีนะครับการจะพิจารณา โทษทางวินัย ถ้าตั้งเป็นคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยจะดีนะครับ หลายๆที่จะใช้คนเดียวนะครับถือดาบอาญาสิทธิ์ ผมคิดว่า มันดูไม่ค่อยเป็นธรรมความคิดเดียวถ้าเป็นคณะกรรมการ มันก็จะเป็นธรรมมากขึ้นนะครับ วันนี้คงต้องจบแล้วครับสำหรับ อี พี ยี่สิบสาม การพักงานระหว่างสอบสวน พบกันใหม่ อี พี ที่ยี่สิบสี่ นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อี พี ยี่สิบสี่ การเตือนเป็นหนังสือครับสำหรับวันนี้สัมมาพาคุยกับน้าต่อ ขอลาแล้วครับสวัสดีครับ